มันอยู่ไกลนะปรากฏว่ามันหลงเหลงนะทุกคน นี่มือกลองยิงมือกลองก็เลยเหวอไปเลยนี่
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่บูรพา ชาติไทยผู้พองพันใจจำยาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกอาวรณ์สดใส
ชุลมุนช่วงเปลี่ยนชุดเนี่ยแหละ
ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหล อยู่ภายใต้ผ้าห่มคลุมและหมอนนุ่มๆอย่างสุขสบาย
อีกรอบนะอีกรอบ
ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยืนหยัดต่อสู้ปกป้องเอกราช
ตอนนี้คิวชุลมุนมาก
ฟาดฟันเหล่าศัตรูได้อย่างเต็มที่
มันมีหลายๆอย่างมาเกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อนำความสุขสงบมาสู่ผืนแผ่นดิน ในโอกาสนี้พวกเราขอนำเสนอสุดยอดบทเพลงจากปลายปากกาของครูชลธี ธารทอง นักสร้างขับร้องและโคเวอร์งานในแบบต้นฉบับของพวกเรา วงดนตรีอินดี้ของโลกขอเป็นกำลังใจให้เหล่านักล่าผู้อยู่เบื้องล่างทุกคน เขาทองไปทุกเขตครามนักรบนิรนามแห่งสยามที่ กลางกลางดิน หินก็เป็นกองหิน เรื่องจะคือ และบาง
ตรงนี้เราจะมีการเบาดนตรี เพื่อให้นักร้องเด่นนะครับ
ดูเป็นได้
อันนี้ดนตรีเบาแบบสุดๆเลย แล้วก็มาเร่งขึ้น ตอนที่นักร้องร้องจบ
ชายแดนเสก แต่ว่าทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาคลาวงจบแล้ว
ทำไมช้า
สยามสงคราม
ทำไมช้าติด
โลกี ลูก สมชาติชายเชื้อชาติชาย
เอมมี่เหมาเลย <laughs> เราเลย
ละครสุสานโลหิตลูกผู้ชายสาย
โอ้เบื่อไมค์หอนมากเลย ตอนนี้ลำโพงมันรอบทิศนะครับไม่รู้จะจัดการตัวไหนก่อนก็เลยปล่อยไปก่อน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ของหมูเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวติดตามได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ การซ้อมอินดี้คอมโบของเรานะครับนะ ของโชว์นี้เราเอาไว้โชว์งานวันเด็กนะครับส่วนงานอื่นเราก็จะปรับไปตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ จัดการเสียงไมค์ก่อนหงุดหงิดกับเสียงไมค์มากเลย โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ